ก่อนหน้านี้เนี่ยผมหนีไปฟาร์มนอกรอบอยู่พักใหญ่ๆเลยครับจนตังเนี่ยขึ้นมาสามสิบห้าล้านใจเนี่ยมันห้าวไงเลยลองเปิด stream สักหน่อยครับแล้วเป็นยังไงนะเหรอคนดูเนี่ยคิดถึงคิดถึงผมครับ <coughs> จะไปเอาไอ้นี่ออกอ่ะเดี๋ยวสำเร็จวิชากายร้อนนะ ไปอะไรละ คือตอน stream ช่วงนี้เนี่ยต้องเอา rank ออกก่อนเลยครับคอนเทนต์เยอะเหลือเกินไอช่วงหลังบ้านเนี่ยพวกผมเก็บ rank กันไอช่วงจะขึ้น Legend นี่แหละครับกายร้อนกันไม่พักเลยตายต้นเกมลบเจ็ดสิบโดน bot ตายลบเจ็ดสิบ
มันเปลี่ยนจัดอะตอนเนี้ย
และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม Arena Breakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยเดี๋ยวเล่นให้ชินปุ่มก่อนแล้วกันนะครับค่อยโยกผมเปลี่ยนปุ่มมั่วหมดแล้วตอนนี้ นี่ไง
นี่
เซตกลาง
ไม่ทันไปข้างหลังแล้ว
เป็นระเบิดตัวเอง
ได้ได้ได้
ตายแล้วเหรอ
ตัวเดียวเอง
มีเสียงตีนอยู่เลยยังมียังมี
มีอีกนะมีตัวมีตัวข้างบน
เอาไปไหนวะ
ระเบิดนะอย่าเข้าไปนะ
เฮ้ย ข้างล่าง
อุ้ยไม่ตายไอ้เหี้ยไม่ตายเฉยเจ็บหนักเจ็บหนักหนักมาก
ตาย
โอ้โหตาย
แล้ว โดนระเบิด
โดนระเบิดตัวเองตายเหรอ <laughs> เรียบร้อย อยากขอเครดิตก็ได้ สวัสดีทุกคนเลยนะครับใครเพิ่งเข้ามาดูฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะโอ้อะไรนี่
เซฟกลางสองตัว เซฟหลังตัว
โอ้แกดีขนาดนั้นเลยโอ้
ตัวหนึ่ง
บอสหรือเปล่าเนี่ยบอส
เครื่องบินตัวหนึ่งนะ
ใช่เหรอเห็นแล้วเหรอ
เสียงเสียงหลุดเสียงหลุดอยู่ตรงเครื่องบินอะ ตรงเขาอะ
ทางนั้นเลยพี่ กลางไม่มี
ก็มีเครื่องบินอย่างเดียวเดี๋ยวเพราะว่าบอทมันตายอยู่ข้างบนอะ
โอ้โห
โอ้กูจะตายกูจะตาย กูกับตาย
อุ้ยบอสไอ้เหี้ยแม่งบักจัดเลย คิวสองสอง
ไอ้บาสโอ้โหกูรอดสเต็มแม็กเลย บอสบอสบอสตายบอสเอ็มโอ ไปเดิน จ้องหน้าพี่อยู่ หัวเพื่อนคมกิบ
ล่าสุดล้อหัวตาบาสแล้ว
<laughs> ถ้ายิงกันได้น่าจะตายไปหลายรอบเลยครับเพื่อน คนเดียวไอ้เพื่อนกันเองเนี่ย เห็นในไลฟ์เนี่ยหลายคนยังมาถามผมนะครับว่าฮอใช้อะไรออกมันใช้โทเค็นบอสนะครับโกสีทองทองนี่แหละฮะจะ drop จากบอส map ปิดกั้นนะครับใช้ออก map ปิดกั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไวอ่ะ
ไม่มีใครรู้เลยว่าใครยิงได้อะ
เดี๋ยวนะพี่ยิงบอทตัวไหนทิ้งไว้บ้างตัวนี้หรือเปล่า เอ็ม โฟร์
แต่ข้างนอกอะยังอยู่อยู่นะพี่คนอะ ผมได้กุญแจข้างล่างมา
คลังแสงสักห้าร้อยสายตรวจเกิดตรงไหนบ้างครับปกติมันเกิดทั่ว map นะครับมันเกิดทั่ว map เดี๋ยวเชือกมา rematch เลยกัน
<coughs>
แป๊บนึง
อุ้ยเต็มหน้าเลย
ว่าฆ่าผมว่าฆ่าผมว่าฆ่าผมว่าฆ่า เฮ้ย
ไม่แล้วโดนโดนตรงไหนอะ
หัวนะ หน้าตะหนุ่มหน้าตะหนุ่ม
ตัวนึง โอ้โหเข้าหัว
ไม่ตายวะ เหลือกี่ตัวเหลือ
น็อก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 
เหลือกี่ตัว
เดี๋ยวตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
ยังน็อกอยู่พี่
โอ้ตายเข้าไปข้างในแล้วอะโคตรไวเลย อุ้ย โอ้ไอ้นี่ไม่ขึ้นวะ
ดูไม่ได้
มันอยู่ข้างๆอะดิ เอาไม่อยู่ไปเอาไปไหนวะ
ตาย โอ้โห
ไปโอ้โห
หัวไปกันดิ
เอา โอ้บอท <laughs> แบกศพกันกรอบไปเนี่ย รอบก่อนเนี่ยผมเห็นตาหนุ่มกระโดดยิงบอทนะครับรอบนี้เนี่ยผมอยากลองยิงบ้างดูซิจะเท่แบบเขาหรือเปล่า
อ๋อมันมีสองตัว
วัด บอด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 
อันเนี้ยคนตาย
แค่คนแค่คน
บอดเหรอ
โอ้โห <laughs> ไม่กล้าคุยเลยครับ สภาพของ เมื่อกี้เนี่ยเหตุการณ์ที่ผมสู้กับบอทเนี่ยมันเกิดขึ้นไวไปใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยมองไม่ทันเลยใช่ไหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอบนี้ผมยิงให้ดูใหม่
ไม่มี
รู้สึกยิงเพี้ยนไปจริงๆเลยเอาปุ่มมาอย่าไว้อย่างเงี้ยโอ้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ โอ้ยโอ้โอ้โห บอทเวกเตอร์อีกแล้วกูโดนทั้งวันเลย ตะกี้ มีเสียงปะมีเสียงตรงไหนบ้างปะ อุ้ย
ใส่เทอมอลโหลมคลังแสงทีครับ
<laughs> ได้ครับตาแจ็ค ที่ที่ที่จริงก็ไอ้นี่นะครับไม่ไม่ได้เห็นแก่เงินนะครับแต่ เห็นว่าผมเห็นเห็นแก่ความที่ตาแจ็คมาบ่อยนะ
ถ้าไปบอกด้วยนะครับ ชอบตามอสอเล่นน่าจะสนุก
เปิด stream ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับสุลต่านมาอีกแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยผมปรับปุ่มมั่วไปหมดเลยครับเลยขอเขา warm มือก่อนสักสองสามตาเดี๋ยวไปลงคลังแสงกันตอนแรกเนี่ยกราฟกำลังพุ่งๆฮะมันส่อแววอีกแล้วครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะเสียหลายล้าน
ไป
เล่นมันจังอยากเล่นด้วย
เฮ้ยกับตาย
เจ็บเจ็บเจ็บหน้าผมโอ้ยยิงใครไม่ตายเลยอีวัน
ตรงไหนโค้งไหนหมด
หน้าไอ้โค้งโค้งข้างบนแล้วก็หน้าผมเลยตรงโคกไอ้ตรงนี้เลย หน้าหน้าเลยมาแล้ว ปะ เอา ปะล้มล้มล้ม เอาไปไหนวะ
กระสุนเจาะเจ็ดใช้จริงดีไหมครับ
มันยังมีฝั่งฝั่งไอ้เต็นท์เขียวอยู่ตัวนึงอะ แป๊บนึงผมปาระเบิดขึ้น โอ้ยระเบิดไอ้สัตว์ <laughs> ติดสายไฟคุยเอ้ย
แล้วเสาหน่อยเดียวนะ
แม่งไม่เหมาะกับระเบิดจริงๆทีนี้ดีหมวกอวกาศใช้ฟอร์มาคนเดียวแม่งแบบยิงพวกผมกระจุยเลยหัวทุกเม็ดอะ ใช้ใช้แค่กระใช้แค่กระสุนในนี่เองนะครับกระสุนเจาะสามอะยิงหัวแบบ โคตรแม่นไปทางไหนรู้หมดอะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มมีโปรบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเยอะมากทีมงานเกมนี้เนี่ยเขาแบนไวมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตระวังระวังหน่อยฮะถ้าเทียบกับเกมอื่นเนี่ยเกมนี้ดูเด็กๆไปเลยครับน้อยมากๆใส่ ซื้อก่อนละกัน ตัง หายวับไปกับซ้ายลม ตอนแรกเนี่ยเปิด stream มามีอยู่ สามสิบห้า เอ็ม ครับพอกราฟเรากำลังพุ่งเนี่ยคุณดูบอกขอสกัดดาวรุ่งหน่อยละกัน โอ้โห จากเท่าไหร่นะเมื่อกี้สามสิบ สามสิบเท่าไหร่วะสามสิบห้า เอ็ม เปิด stream มาชั่วโมงสองชั่วโมง ลงมาสามสิบสามแล้ว
ได้คอนเทนต์แล้วห้าสิบห้า
<coughs> มือไม้สั่นว่ะสั่นสู้ครับอันนี้แต่สั่นสู้ ตีผมเอาแล้ววะ เจอปะ ไม่ตาย
ตรงป้อม
มีเหรอ
ถ้าเชื่อในพุทธคุณกระสุนก็แค่ดินเหนียว
เอาก่อน
ทางทาง โดนหัวไม่ตายโดนหัวไม่ตาย
ตาย
ฮะใครตาย
ขนมตาย ไอ้เรื่อง ไอ้แบบ สมอนเหลือแกคนเดียว
อ๋อเหรอ
มือซ้ายซ้าย
ตายหนึ่ง
ซ้าย
ตาย ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนกูตายหมดเลยไอ้สัส
โดนระเบิด
แล้วบันเทิงจริงๆครับเมื่อกี้หลบไปใส่กระสุนแป๊บเดียวหันมาอีกทีเพื่อนตายเกลี้ยงไม่เหลือเลยฮะแต่ไม่เป็นไรครับคนเดียวเราก็ไม่หวั่นอยู่ละ ได้เวลาฮีโร่แล้ว เอาบอลหรือคนวะ
น่าจะบอทนะ
เอ้ย reset reset
reset reset reset
ใช่เหรอจะ reset เหรอ แต่แต่แต่ถ้าเอ้ยลูกกระสุนหมดว่ะ <laughs> เออต้องรีแล้วล่ะ ต้องชนตี้หน้าว่ะ
ตอนนี้เนี่ยกระสุนผมไม่เหลือแล้วครับและตรงกลางเนี่ยมันมีตี้ถ้าผมจะออกเนี่ยต้องชนตี้ฮะวัดดวงกันเลยดีกว่า
เอาเอาเฮียเอาเฮียปุ่ม
ล่างแล้ว
โอ้ยมันเป็นเฮียอะไรเนี่ย โอ้ กูไหวเอ้ย
อะไรอ่ะ
ปุ่มผมปรับใหม่ไงมันหลอน
ชั้นล่างสิ ก็ยิงเสื้อด้วย รีเฟกรีเฟก เออมาดิ เออ โดนหัว
ไอ้เหี้ยโดนหัว เสือกโดนหัวโอเม็ดเดียวเลย เอฟ เอ็ม จี ด้วย เหมือนจะขาดใจตายไอ้เหี้ยเจาะสามล่อหน้าขมำเลย
บอกตามตรงครับเป็นการตายที่ทุเรศมากโดนเจาะสามยิงหัวตายคนยิงเนี่ยน่าจะยิ้มเลยครับลงทุนน้อยร้อยล้าน
แต่แต่แต่มันดีครับแต่มันดี เสียดายว่ะมือประการผมโดนอะไรตายหมดไม่รู้เดี๋ยวเกิน ใน
เข้าไปดูในโรงรถ
ข้างข้างในปะ ข้างในปะ
มีถ้าจะ safe กลาง safe หลังเหรอ
อืม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีน่าจะอยู่ข้างในอ่ะ แป๊บนึงชาร์จวิ่งก่อนโอ้ลำบากเลยครับไม่ได้เอาน้ำ
คิมบอก safe หลัง
หลังหลังไปหลังแล้วเหรอ
หลังเซฟกลาง
อืม เจอปะนี่อยู่อยู่บนอยู่บนอยู่บน เฮ้ย
น็อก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 
ตายตายหนึ่ง
ถูกปะหมดเลย
เหลือเหลือปะ
เอาหมดแล้ว ไม่ใครซ้ำใช่ไหมไม่ซ้ำก็หมดแล้ว
โอ้ โอ้ก็ไปเปิดห้องกลางหมดเลยต้องไป อาร์ วี ต่อเลยมั้ย ไม่ไหวหรอกไม่ไหวมันมีหมี่ชม
แล้วแล้ว
ทำยังยังให้คะแนนวีรกรรมเพิ่มหรอครับพอดีเพื่อนมาบอกระเบิดแตกคู่เลย
รัว บังตมอส
บนหัวข้างล่าง เปลี่ยนแม็ก
บนหัวข้างล่าง
โอ้ไม่ตายแต่ดุมแต่ดุมเอ้ยสวยผมผ่าตัดอยู่เอ้า
ผมเล่นมา สองร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงมี สิบเก้า เมตรเปิดเซฟเกลือ
อาวีเลย
ใช่เหรอ
เกินไปบาย
บางทีมันก็ท้อใจนะพอเพื่อนคุณโดนยิงตายหมดตี้แล้วเหลือเราคนเดียวเนี่ยพอออกตามหาคนยิงเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอครับแต่พอก้มเก็บของแค่นั้นแหละ
เหมือนวันนั้นอีกเดี๋ยวประวัติศาสตร์นี่ไงเออ
stream นี้เนี่ยจบไวครับเพราะต้องออกไปข้างนอกก่อนกลับมาเนี่ยก็ฟาร์มนอกรอบต่อเลยเสียหายไปเป็นล้านนะครับแต่โชคดีมาตาแรกเราก็เจอของแดงเลย
ใช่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 
คน
วางอยู่ข้างๆกล่องดำ
คนหรือบอทนี่
บอท
ดูดิ ทางรถมีอ่ะ
ทางหน้าทางหน้า
ได้เลย ใช่
โอ้อ่าเข้าหัวกูแก้ว
เอาไปแล้วไปแล้ว
ตายสามตายสามตายสาม
ฝั่งนี้
เออฮ่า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 เอาของไม้ค่าซะ
กล่องมันเหี้ย กล่องเยอะ
หมวกหกด้วยใส่ก่อน
กล่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาแล้วศพพี่พี่คิมอ่ะ ศพพี่อ่ะ ใครวะเอา
ใครยิงอะไรนี่
ไปดีกว่า
มีเพิ่มมันก็ไม่จะลดได้
อ๋อ พี่คิม
โอ้ยอะ
ตายหนึ่งว่าแล้วมีคน
น่าจะเป็น
ตาย มีอีกปะมีอีกปะ
อ้าวหมดแล้วไอ้ตัวนี้นอนแล้ว
ไม่ว่าจะแบบไหนเนี่ยตาต้องจ้องไปทางจุดเกิดฝั่งตรงข้ามตลอดเลยครับไม่งั้นเนี่ยหลังหักรอบนี้นี่โชคดีครับผมหันไปเจอก่อน คนไทยเขายึดฟอนจริงนะเจอแต่ฟอลืมเลย
ไม่ผมไม่รอด สาวเจอพี่
เกมนี้เนี่ยนับวันเนี่ยหวังพึ่งของในแมปแทบไม่ได้แล้วครับถ้าไม่ได้ยิงคนเนี่ยไม่ได้ขายอะไรเลย เอามือถือ
หมด โอ้โห
หมดจ้ะ
ตายหนึ่ง ยิงทียิงที
คน
ตายปะตายคิม
บอทตายหมดเลยคน
ตัวไหนผม
ไอ้บวกหกนี่สมอสได้
เออผมว่าอยู่ผมยิงแม่งโคตรโคตรเยอะเลย
แค่บวกหก ต่อห้าใหญ่อะ
ก่อห้าใหญ่แตกกระสุน เอ วัน ทุกวันนี้เนี่ยผมบอกเลยครับถ้าเจอเกาะหนักๆตั้งแต่ห้าขึ้นไปเนี่ยถ้าไม่ได้ยิงเข้าหัวเนี่ยศัตรูใช้ปืนที่แรงกว่าหรือลั่นเร็วกว่านิดหน่อยเนี่ยตายแน่นอนครับ หาใช่ไหมไปทำคลิปตอนเช้าก็ยังกะไปเล่นๆลู่อะไร
แล้วแล้วไอตอนที่มันเป็นอันนี้อย่างเท่เลยนะที่เป็นฉากของมัน
น่ะ น่าตาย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  บนเขาเลย
ตายสองตายสองตายตายสอง เหลือตัวเดียวข้างหน้านี้เลย ลานเก็บเหล็ก คนไทยขาดสิ ตอนแรกเนี่ยกำลังจะอิ่มเลยครับตี้ใหม่มาอีกแล้ว ตายไหม
ใน แต่จะตาย
ไอ้ตัวที่ไว้
ตายป่าวะ
ใช้เดี๋ยว
ไม่ อุ้ย แต่คิมเอาดิ
เจ็ดหก
ไอ้ที่ผม กูกูกูนั่งบ้านยาอยู่ไอ้เหี้ย
ระเบิดสมอสสมอสระเบิด
หัวพอดี
เหี้ย ไกลยิงผม
ตาย
ตาย
ตายตะคิมตะคิมตะคิมช่วยด้วยตะคิม
กิมตายตะกิมตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย แล้ว
ตายพี่
เกาะแดงเกาะแดง ตะคิมตายเหรอ
ตายแล้ว ไอ้ผมก็นั่งปั๊มยาปั๊มยาตรงนี้นี่
แหม่ชีวิตมันช่างรันทดเหลือเกินครับเกาะก็แตกยาก็ปั๊มไม่ขึ้นเลยเลือดไหลสองสามจุดครับแถมฝนระเบิดมาอีกโอ้โหชีวิต
เลือดไหลอะ พันเลือดไหลก่อน
เอายาไม่มีโอ้จบเลยอย่างงี้
นั่นนั่นน่ะ
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา
จะ
ใช่เหรอ คนคนคนมันเปิดเซฟไปแล้ว
เอ้ยใช่ใช่ใช่ อยู่ไหนวะ
ห้องกลาง
ใช่
เนี่ยมันร้องอยู่เนี่ยข้างบนเนี่ย
หนึ่ง
เฮ้ยเซฟหลัง ตายไหมตะกิม
ได้ได้ได้
ไม่ไหวหิว <laughs> หิวแรงจัดอะ เละเอาเอาไอ้ไอ้บาสไอ้บาสไอ้บาสบาส เร็ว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 เดี๋ยวมันซ้ำตะกิม
โอ้
ใช่อะ วิ่งตัวดื้อเย้
ทนาย
กูเอ้ยเจ็ดสิบตะคิมกูช่วงที่ยังไม่คูณแรงเนี่ยก็จะร้อนๆหนาวๆหน่อยนะครับถ้าพลาดตายโดยที่ไม่ยิงเนี่ยแรงเอเนี่ยลบเจ็ดสิบแปดสิบเลยคุณรู้ไหมครับว่า map สองเนี่ยถ้าคุณฟาร์มกลางคืนเนี่ยมันจะมีนาฬิกาปลุกด้วยนะครับช่วงที่คุณง่วงๆเนี่ยเกมจะมีระบบให้เราตื่นอัตโนมัติเลยครับ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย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 ตะคิมช่วยด้วย